โอ้ยแม่นครับพี่น้องดูดูดู วิ่งเอาแล้วครับ โดดไปทางไหนเลย โอ้ เดินกันลุก โอ้ น้องเลย หายจ่อย โอ้ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง กบครับกบกบกบ พี่น้องนะผมจับก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับวันนี้พบกับ ผมเหมือนเดิมครับพานนุกครับช่อง พานนุกกองโคราชสายล่าครับ วันนี้ก็จะพามาล่าอึ่งเลยพี่น้อง แต่จ้าจะเป็นยังไงครับ เสียงอึ่งอยู่หลงอยู่ทางนู้น ครับหลงอยู่ทางไกลๆนะครับ งั้นทางนี้ก็มีหลงอยู่ในน้อง นี่ครับ นี่ครับมีแต่มีคนเฝ้าครับ เลยเดินดูน้ำฝังน้ำโขก ครับพี่น้อง พาเดินไปดูครับเราเห็นในที่ถ่ายดูครับ ไปครับ ครับพี่น้อง อึ่งลองในหนองนี่นะครับแต่ว่าเขายังไม่ตักกันนะครับ ครับ ลอยอยู่เต็มเลยครับ คนบ้านเขาบอกยัง ไม่ให้ตักครับให้อึ่งมาลงก่อนเรียกหมูมาลงมาก่อนครับ มีอยู่หลายตัวอยู่พี่น้อง ครับพี่น้อง อ่าเขาตักแล้วครับ ครับพี่น้องมาดูกันครับ นี่ครับพี่น้อง อึ่งลองอยู่นี่ครับ นี่ครับนี่ตัวหนึ่งครับนี่ตัวหนึ่งครับ นู่นตัวหนึ่งพี่น้อง อ่าตัวหนึ่งครับ ไฟเห็นไหมเนาะ ครับ นู่นครับ เอาพี่น้องผมอาจจะตักเลยแหละผมไม่รู้เลยว่าผมจะไป ดูบอลอื่นนะครับ พี่น้องเราตักเสร็จแล้วให้ดูครับ พี่น้องครับตักได้ตัวเดียวครับ เปียวใช่พี่น้องเอง นะครับ จะเป็นยังไงพี่น้องโอ้ ไปครับพาเดินดูบนโคกครับ ถ้าจะเห็นไหม พาพี่น้อง นี่พี่น้องนี่แหละครับที่ผมรอคอยครับ โอ้กบยักษ์ครับ นี่พี่น้องโอ้ดูตัวครับ อย่างใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับปีที่แล้วผมไม่เคยได้ตรงนี้นะครับนี่ครับมันเป็นป่าปามครับ ครับ โอ้พี่น้อง เห็นตัวหนึ่งครับโอ้ มีกำลังใจขึ้นมาวาบเลยพี่น้องใหญ่ขั้นครับ ครับ โอ้ กบตัวนี้ นะครับทุ่งนาครับ เอ้ผมส่องมาผมเห็นตา เต่งกลู ผมกล้าว่าเอาแล้ววะ ใหญ่เท่วะโอ้ใหญ่จริงๆพี่น้อง ครับ จับไปทีก่อนพี่น้องแล้ว หลุดมือ ครับ โอ้ ดึงไม่ได้พี่น้องดึงได้สี่ห้าตัวครับ หันมาดูกบหน่อยพี่น้องเลย ให้พี่น้องนะเดินดูตัวครับ จะมีคู่ไหม ต้องมีตัวผู้หลวงครับตัวเมียถึงออกมาครับ ไข่เต็มท้องเลย ให้พี่น้องไปดูกันครับ ครับพี่น้อง ผมผมเห็นตากบเลยจักกี่แม่นนะพี่น้อง โอ้ พาเดินไปดูครับ โอ้ ลุบพี่น้อง เชิงไก่ด่ะ โอ้ แม่นไหมเนาะคือตาหน่อยๆ โอ้คือจะไม่แม่นหรอกพี่น้อง โอ้แม่นครับพี่น้องดูดูดูโอ้ วิ่งเอาแล้วครับ โดดไปทางไหนเลย โอ้ เดินกันลุก โอ้ น้องเลย หายจ่อย โอ้ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง กบครับกบกบกบ พี่น้องนะผมจับก่อนเลยครับ อ๊บนี่พี่น้อง โอ้ช็อตเด็ดครับ กบจริงๆครับ ใหญ่ด้วยพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง โอ้แน่ โอ้ แม่นจริงครับ ใหญ่เท่ากันเลยครับ โอ้พี่น้องนะผมใส่ถุงก่อน แป๊บนึงครับ นี่พี่น้อง ใส่ถุงแล้วครับเท่ากันเลยครับ สองตัว โอ้ นี่ครับ เห็นไหมเนาะ นี่ครับ อืม ตัวใหญ่เลยครับ เอาพี่น้องเดินดูตัวครับนี่ก็สนุกเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับ นี่พี่น้อง ได้มาอีกตัวหนึ่งครับจะเป็นตัวผู้ครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่แล้วครับตัวนี้ โอ้เป็นกบตัวผู้ครับมันก็ซ้ำนี่แหละครับ เห็นสามตัวแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องครับมาดูกันต่อครับ ครับพี่น้องครับมาถึงบ้านแล้วครับนี่ครับผลงานครับ กบใหญ่ สองตัวครับ กบหน่อยสองตัวครับมาเลยอึ่ง จักสิบตัวถึงไม่รู้ เลยเห็นกบเลยหันมาหากบครับนี่ครับโอ้ใจจริงๆพี่น้อง ขวาเลยกระทะใหญ่เลยเลยพี่น้องเลย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้แหละครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ